ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้เราก็ถึงคำชะโนดแล้วนะ
ใช่เลยค่ะถึงคำ
ใช่
เวลากลางคืนมากเลยนะ
ชะโนดแล้วนะคะ
อากาศแบบว่าบรรยากาศแบบว่าวาบวิววาบวิวเลยนะ แต่เรามาเดินทางมามืดมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราต้องไปหาที่พักก่อนนะใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้เราไปหาที่พักก่อนนะคะ ว่าที่พักระหว่างใกล้ๆก็น่าจะมีเนาะ
ใช่
เพราะว่ารอบก่อนมาแล้วคือเจอเยอะ
ใช่แต่บรรยากาศแบบว่าวาบวิวมากเลยอะ
คือวังเวงอะ
ไปดูนี่ว่าไป
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย เราก็มาดูห้องพักกันนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่ เงียบเหงามากเงียบสงบมาก
อะไรเป็นไร
โอ้ย นี่วังเวงอยู่
ไม่อยากรู้หรอกเขาไปไหนมาไม่ถามมึงหรอ
เออแล้วไปไหนมาเนี่ย
เล่นเกมมาเมื่อกี้นี้เดินไปเล่นเกมมา
เออ
นี่นะใครที่กำลังมองหารายได้เสริมต้องนี้เลย @tw14 นะ สมัครสมาชิกวันนี้ลุ้นรับโบนัสสุดถึง 5,000 ไม่ต้องทำ turn ด้วยฝากถอนขั้นต่ำทำรายได้ด้วยระบบ auto add เลย @tw14 add ไปเลยพี่พรเดี๋ยวแอบเล่นเกมแป๊บนึงดูกันไปดิชอบไหมไปเล่นเกมแป๊บนึง
เขาไม่อยู่แล้วอ่ะเขาไปแล้วทุกคน เอาจริงๆนะอันเนี้ย
ไม่เขาขับเอากุญแจเปล่า
รอ
อ๋อเขาน่าจะขับไปกุญแจไปเนี่ย
ต้องรอเขาก่อนนะทุกคน รอก่อนนะคะ
ว่ากำลังมืดมากเลยนะแต่บรรยากาศดูดิดูบรรยากาศข้างนอกดิ จะออกจะวังเวงนิดนึงนะ
ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยสิ
แต่ตรงนี้ มันไม่ค่อยวังเวงเท่าไหร่นะแต่ตรงนี้โอเคอยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะไปดูห้องกันปะ
ไปดูอีกที่ดีกว่าค่ะ ไป
ไปดูเดี๋ยวค่อยเข้ามาเราไปดูที่ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดถูกใจที่ไหนเราค่อยเข้ามาอีกรอบนึงไป
ดูรีสอร์ทของห้องที่พักที่สองนะคะ
ดูรีสอร์ทพักที่สองกัน
มุ้ยเลยเนี่ย
มาดูว่าที่นี่เราจะได้พักไหมนะคะ
นี่เราอยู่ใกล้ๆคำชะโนดเลยนะไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
สองหลังนี้เหมือนกัน ได้บ่
ได้ ดูนะ โอเคนะ
ดูเขาก่อนนะคะทุกคน โอ้โห
ป้าเขาไม่ได้กด แต่ได้น้ำแล้วเพราะเราไม่ได้นอนห้องน้ำป้า ไปข้างนอก
อาจจะติดอย่างนี้หน่อยนะ
นะครับ เราได้รีสอร์ทแล้วนะทุกคนเรา
ไปดูข้างนอกกันทุกคน
อันนี้นะครับอันนี้อะไรอ่ะพญานาคมาไม่ถึงเจอพญานาคเลย
เบิ้งไปจังไหนเนาะ
นี่นะครับบรรยากาศว่า
มันมายังไม่น่ากลัวหรอกทุกคนเอาจริง
อยู่ใกล้ๆน่ากลัวไหมบัง
เพราะเรามาทำบุญ มืดว่ะ
ท้ายเราก็ได้ห้องพักแล้วนะคะทุกคน
สุดท้ายเราก็ได้ที่พักแล้วนะคะทุกคนที่พักก็คือแบบ
เราที่พักแล้ว
ก็ดีนะทุกคนไม่มืดมากนะสำหรับพี่แอนพี่แอนว่าโอเคนะ
ก็ได้เนี่ยเป็นบ้านเป็นหลังนี้น่ารักมากเลย
ใช่ดูนะคะดูบริเวณรอบๆนะคะ
แล้วบรรยากาศทำไมมันหนาวเย็นจังเนาะ
แต่บรรยากาศคือดีคือเลิศปังมาก
โคตรเย็นอ่ะโคตรเย็นโคตรหนาวอ่ะ
แต่จะบอกว่า
แล้วพี่จะเล่าอะไรฟังนะคือว่าสถานที่ที่เนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยมี มีแบบว่ามีคนเดินมาใช่ไหมใช่ไหมเสร็จแล้ว
คนมันก็เดินสิ
ใช่มีคนเดินมาแล้วนี้ เรามีคนเดินมาเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นแอ่งน้ำ
ทำไมต้องเดินตามมาพร
แล้วก็มี
อันนี้จริงหรือเปล่า
พญานาคนะครับวิ่งผ่านนี่เป็น
เออพญานาคใช่เออ
เราต้องเดินมานี่ฟังก็เรื่องเล่าไปเรื่อยๆนะถึงตอนที่พญานาคเพราะว่าเดินผ่านใช่ไหม
อ่ะมาว่ามา แพรหน้าเดินผ่านแล้วค่ะ
เดินผ่านเสร็จแล้ว
เอาเมื่อกี้วิ่งไม่ใช่เหรอ
ไม่วิ่งผ่านเลื้อยผ่านเขาเรียกว่าเดินผ่านเราใช้คำว่าเรียก
อ๋อ
เดินผ่านจะเป็นเส้นทางนี้เลยนะ ตรงนี้เลยเขาเลยสร้างถนนเป็นถนนพญานาคเพื่อเข้าวัดคำชะโนดเลยนะครับทุกคน
อันนี้ฝันเหรอ
อันนี้เรื่องจริงๆอันนี้เรื่องจริงๆเลย
หรอไปอ่านในประวัติมาใช่ไหม
ใช่ก่อนที่มาเส้นเนี้ยถนนเส้นเนี้ยนะครับจะวิ่งเวลาค่ำคืนก็จะวิ่งแต่เขาถ้าเกิดมีคนมีบุญก็จะได้เห็นพญานาค เดินผ่านเส้นนี้เพื่อเดินเข้าวัด
แต่ว่าตรงนี้เป็นน้ำเหรอเป็นแม่น้ำเหรอ
ใช่เมื่อก่อนนี่ไงแต่เมื่อก่อนแปลงเป็นคนไงคนก็เดินไงไม่ใช่เป็นองค์
อ๋อ
เนี่ยข้างงข้างนี้ก็พญานาคทั้งนั้นแหละน่ากลัวไหมล่ะแต่กูไม่น่ากลัวหรอกเพราะมีพญานาคดุ
ไม่น่ากลัว โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
ระวังเดินเดินเดิน
กำลังตั้งใจฟัง
ไม่
วันนี้นะครับเราก็ขอจบคลิปแค่นี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะยังไงก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าเราจะไป
พรุ่งนี้เราไปคำชะโนดกันนะคะ
ที่ไหนบ้างของอุดรธานีที่คำชะโนด
ก็ยังไงก็ขออนุญาตนะคะฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะ